มาถึงชาวแมงป่องราศีพิจิกประจำเดือนกรกฎาคมครับ
ได้ค่ะ ค่ะดูว่าแมงป่องจะ
อาจารย์ตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> การงาน
การงาน
การเงินส่งจิตมาครับ ส่งใจมาครับความรักครับ ส่งมาเลยครับส่งจิตมาครับนี่คือเรื่องของสุขภาพและ โชคลาภครับประจำเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับมาแล้วครับ การงานการเงินความรักครับ แน่ สุขภาพและโชคลาภ
มาดูกันค่ะสำหรับการเงินการงานนะคะของชาวราศีพิจิกได้ไพ่เดอะเดทนะคะไพ่
การงานครับ
แห่งความตายใครได้ไพ่ใบนี้เนี่ยก็มักจะกลัวเสมอแต่มันเป็นวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อ มันถึงจุดจบ
ครับ
มันจะมีสิ่งเริ่มต้นใหม่เสมอ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในโลกหนึ่งคุณก็จะมีโอกาสเกิดใหม่ในอีกโลกหนึ่ง
ครับ
นะคะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าหน้าที่การงานของคุณนะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีโอกาสที่จะ เปลี่ยนงาน ย้ายงาน
ครับ
หรือคุณมีโอกาสที่จะ เบื่อหน่ายท้อแท้กับงานก็ตาม งานของคุณนั้นเนี่ย คุณอยากจะจบมันเต็มที่ จบได้นะคะ จบได้
ครับ
อาจารย์ให้ปรัชญาเลยว่าจบได้แต่เมื่อคุณจบแล้วคุณจะมีโอกาสเริ่มต้นแล้วได้สิ่งที่ดีกว่า ได้สิ่งที่ดีกว่า
ครับว่าส่วนใหญ่พอเจอเดทแล้วตกใจว่ามันคือตาย
ตกใจเลย ใช่
แต่จริงๆในความหมายอีกอันหนึ่งคือเรียกว่าจุติ
จุติ
ตายจาก ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งแล้วเกิดใหม่อีกที่หนึ่งได้สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะ
ครับชาวราศีพิจิกอย่าใจเสียนะฮะโอเคนะ
ไพ่ใบนี้ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะถ้าคุณจบที่หนึ่งแล้วคุณเริ่มต้นใหม่คุณจะมีโอกาสได้สิ่งที่ดีกว่า เกี่ยวกับงาน
ครับ
นะคะต่อไปค่ะ
การเงินครับ
การเงินไพ่พระสังฆราชนะคะไพ่พระสังฆราชนี้เนี่ยท่านเป็นคนที่สงบเสงี่ยมมีใจมีจิตเมตตาโอบอ้อมอารี
ครับ
นะคะทีนี้เมื่อมาอยู่ในโหมดของการเงินเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสนะคะที่จะมีผู้ใหญ่
อืม
กว่ามากๆด้วยนะคะ
ฮะฮะ
หยิบยื่นนะคะ รายได้ หยิบยื่น เขาเรียกว่าอะไรเงิน
เงิน
ทองทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
ให้กับคุณในเดือนนี้มาจากผู้ใหญ่
อืม ครับ
นะคะมาจากผู้ใหญ่
อืม
ถ้าคุณทำงานอยู่
ครับ
ก็เป็นไปได้นะคะว่าบอสของคุณเจ้านายของคุณอาจจะให้ พิเศษหรือให้อะไรเป็นของกำนันแก่คุณก็ได้แต่ว่ามาจากความอบอ้อมอารีของผู้ใหญ่
อืม อืม อ๋อขอแสดงความยินดีด้วยนะครับชาวแมงป่องครับ
นะคะ ใช่มาจากความอบอ้อมอารีของผู้ใหญ่นะคะ
อ่า
ต่อไปในเรื่องของความรัก
ความรักครับ
คุณก็ลันลาอีกเหมือนเคยนะคะได้ไพ่อันนี้ก็ต้องบอกว่าสดชื่นนะคะเป็นความรักที่สดชื่นคุณก็เหมือนกับอะไรอะไรในเดือนนี้มันทำให้คุณมีความสุข
อืม ครับ
จะเห็นว่ามีพวงมาลัยถึงแม้ว่าคุณจะมีงานเกี่ยวข้องเข้ามามากมายก็ตามแต่คุณก็มีความสุขในเรื่องของความรักนะคะ
อืมมาย่องไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่มีความสุขชิลๆสบายๆ
ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่อยู่แล้ว
ไปเนิบๆค่ะได้หมดได้หมดมีความรักสดชื่นค่ะ
ความรัก สบายๆครับสดชื่น
ค่ะ
มาเรื่องสุขภาพครับ
สุขภาพ The Tower นี้เนี่ยนะคะสายฟ้าฟาด
อืม ครับ
ลงมาที่หอคอย
ครับ
นะคะแล้วหอคอยเนี้ยพังลงมาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว นะคะ
อืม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 
สิ่งต่างๆเขาบอกว่าสวรรค์นะคะ เขาจะลงโทษคุณ
อืม
นะคะ เมื่อถึงเวลาและมันเป็นการลงโทษที่คุณไม่มีโอกาสตั้งเนื้อตั้งตัวเลยฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้
อืม
เมื่อมีหอคอยขึ้นมาในเรื่องของสุขภาพ
ครับ
จง ระมัดระวัง
อืม
อย่าเดินทาง
อืม
ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ
ครับ
นะคะ
ครับ
หรือถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพที่คุณไม่ได้เดินทาง คุณก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะอย่างหนักด้วยนะคะเพราะว่า
อืม อืม อืม
คุณต้องมาเข้าใจนะคะว่าสายฟ้าเนี่ยมันมาจากเบื้องบน มันกำลังฟาดลงมาที่ตึกอันนี้โดยที่ไม่ได้นัดหมายคุณมาก่อน
อืม
ฉะนั้นอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้กับสุขภาพของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
ครับ
ฟันธงค่ะ
ชาวแมงป่องก็ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึง
ใช่ค่ะ
ครับในเรื่องของโชคลาภครับ
เรื่องของโชคลาภนี้เนี่ยนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่เลวเลยทีเดียว
อ่า
นะคะโชคลาภของคุณเนี่ยมันก็มาพร้อมกับความสุขของคุณด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ
ถึงแม้ความสุขของคุณนั้นคุณก็ยังมีความหยิ่งทะนงในตัวเองแต่มันก็ทำให้คุณ มีความรู้สึกว่ามีความหวังเกี่ยวกับโชคลาภในเดือนนี้คุณก็สามารถที่จะคิดได้
อือฮึ ครับ อืมอืมอืม
ลงทุนได้
ครับ
เสี่ยงโชคได้
อ่า
อะไรประมาณนี้นะคะคุณมีความหยิ่งทะนงในตัวเองนะ
ครับครับ ครับ
แต่คุณวางไว้เถอะค่ะแล้วคุณไปเสี่ยงโชคคุณก็มีโอกาส ถึงแม้ถ้าคุณจะไม่ได้โชคลาภจากเงินแต่คุณก็จะได้โชคลาภจากการที่คุณมีความสุข
อ่าครับเพราะฉะนั้นคือชาวแมงป่องครับเดือนกรกฎาคมมีสิ่งที่ต้องระวังมากๆก็คือเรื่องของสุขภาพ
นะคะค่ะ ค่ะ เรื่องของสุขภาพ
นะครับ
ใช่ค่ะ
ไปเช็คสุขภาพเลยดีกว่า
ใช่ไปใช้สุขภาพเลยค่ะ
เช็คสุขภาพเลยครับแล้วก็
อย่าเดินทางนะที่สำคัญเนี่ยอย่าเดินทาง
แล้วก็ อย่าเดินทางครับผม
อุบัติเหตุแน่นอนค่ะ
ครับ
อย่าเดินทาง